สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ เราต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความมหัศจรรย์ของปุ๋ยหมักพืชสดกันนะ ว่าเขางามขนาดไหน ยิ่งฝนตกด้วยโอ้โหงามมากๆเลยครับ เราไปชมกันนะ ตั้งกล้องก่อนนะ มันไม่มีคนช่วยนะ งามมากๆเลยผัก กวางตุ้งเพิ่งลงได้ไม่กี่วัน เพื่อนลงไปดูคลิปนะ ลงได้ไม่ อาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้ง ให้ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวนะ ตอนแรกๆก็ใส่ใช้ดินหมักก่อนนะ โอ้โห งามมากๆเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเช้าๆเราก็ ก่อนจะทำงานเราก็บริหารซะหน่อยนะเพื่อนๆ ให้ร่างกายมันตื่นตัวซะก่อน เพราะว่าพวกเราสวแล้วมันเส้นสายมันจะยึดไง ถ้าเรา บริหารเส้นสาย โอ้โห ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยเพื่อนๆ ต้องขอโทษด้วยนะ จะมีสายนี่พันนิดหน่อย ถ้าใครไม่เคยก้มจะก้มยากนะเพื่อนๆหลังมันจะแข็งนะ ลองดูนะ มันจะตึง เอ้ย ไม่ได้ทำอาทิตย์เดียวตึงเลย บางคนก้มไม่ถึงนิ้วนะนี่ ดูนะเพื่อนๆถึงไหม โอ้โห ลองดูนะ โอ้โห ถ้าไม่เคยทำมันจะทำยากนะ เส้นมันจะยึด ต้องทำอยู่เรื่อยๆ ถ้ามีเวลานะ ส่วนใหญ่คนในกทมจะไม่ค่อยมีเวลาทำนะเพื่อนๆ ตื่นมาเช้าก็ กินกาแฟก็ต้องไปทำงานแล้ว แต่อาหารมื้อเช้านี่สำคัญมากๆนะเพื่อนๆ ควรจะเป็นพวกข้าวนะ เพราะว่า ก่อนจะถึงมื้อเช้ามื้อสุดท้ายมันเราไปนอนแล้วตื่นขึ้นมาหลายชั่วโมงท้องมันจะว่าง ถ้าได้ข้าวจะดีที่สุด กาแฟก็กินได้ แต่ข้าวจะดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดู ว่าสวนี่ข้อยังแข็งอยู่หรือเปล่านะ ลองดูนะ จะได้เท่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ พยายามปลูกผักกินเองนะเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าสงสัยอะไรก็เข้าไปดูคลิปนะถามได้นะ ลองดูนะพลังผัก โอ้โหไม่ไหวละ แค่นี้พอ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ผักทุกวันนี้สารเคมีเยอะมาก โดยเฉพาะคะน้านี่นะ ฉีดสารเคมีตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยถ้าไม่ฉีดหนอนมันจะกิน แล้วพวกเรากินก็จะไม่ปลอดภัย โรคก็จะถามหานะ ฟังเสียงนะยังกรอบอยู่นะ แถวนี้มีเสียงปืนนะเขาไล่นกเพราะว่า เขายัง ปลูกข้าวอยู่แล้วก็ พอเริ่มหว่านข้าวเนี่ยนกมันชอบมากินข้าวเม็ดข้าว เขาเปลือกนะเขาเลย มีปืนไล่นกใช้เสียง ดูนะโอ้โห นั่นดังอีกแล้ว ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันไปดูต้นไม้กันนะ มีโอกาสก็ ลองดูนะ ขอโทษนะครับ ผ่านไปประมาณ น่าจะอาทิตย์หนึ่งได้มั้งเพื่อนๆ มันจะมี2รุ่นนะ กวางตุ้งนะรุ่นนี้ลงกระถางลงถุงลงกระถางก่อน ถุงก็ได้กระถางก็ได้ เพื่อนๆบอกไม่มีที่ ที่นี่ก็ที่ก็พอสมควรนะแต่ดินไม่ดีนะเพื่อนๆเราเลยต้องปลูกในถุง ถ้าลงดินได้จะต้นใหญ่กว่านี้อีก เสียงจะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่า เพิ่งใช้ข้อไปเมื่อกี้นี้ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ นี่นะกวางตุ้งนะ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆเขาที่ยังไม่ได้ลงถุงไหม เราไปดูกันนะเพื่อนๆ เปลือกไข่เราก็มีนะเพราะว่าที่บ้านทำขนมจะมีเปลือกไข่ตากแดดแห้งแล้วทุบๆแล้วผสมในดิน นี่ปุ๋ยหมักพืชสดยัง เอาไปใช้ส่วนอะไรส่วนหนึ่งยังไม่ได้เปิดดูนะ นี่นะเพื่อนๆนี่ พวกนี้ยังไม่ได้ลงชุดเดียวกับเมื่อกี้นะเราไม่มีเวลาลงเขาจะแก่ไปเปล่าไม่รู้ พอดีถุงดำเราก็หมดปุ๋ย ดินหมักเราก็หมดก็เลยยังปล่อยเขาไปก่อน เสียดายเหมือนกันนะนี่ยังไม่ได้ลงนะ นี่หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย เห็นไหมครับนี่ชุดเดียวกับเมื่อกี้นะ เนี่ยเขาจะอยู่แค่นี้เขาจะไม่โตประมาณ เนี่ยนิดเดียวเห็นไหมเพื่อนๆแต่ถ้าได้ลง ถุง นะเขาจะโตใช่ไหมบางคนบอกว่าไม่มีที่ นี่ก็ใช้ถุงปลูกนะเพื่อนๆงามขนาดนี้เลยเห็นไหมให้ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวนะปุ๋ยหมักพืชสดนะ แต่แรกๆเราใช้ดินหมัก นี่เห็นไหมครับร่องรอยของปุ๋ยหมัก เห็นไหมเพื่อนๆโอ้มหัศจรรย์จริงๆปุ๋ยหมักพืชสด งามจนแบบตกกระจายเลยอะ เราไปดูคะน้าดีกว่านี่ มันเริ่มเลยคะน้า มีเพื่อนๆถามว่ากินได้ไหม ของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอมกินได้สิครับ ต้นมันใหญ่มากๆเลยอ่ะ เดี๋ยววันไหนผมจะ เอาไปผัด ก็คืออาจจะเด็ดสัก 2-3 ใบไปผัดคนเดียวกินไม่หมดหรอก 2-3 ใบนะเพื่อนๆ ปลูกก็ไม่ใช่ว่าจะโตทุกต้นนะเพื่อนๆ เห็นไหมอย่างเงี้ย เขาเหลือง อาจจะไม่รอดเพราะดินเขาน่าจะแฉะ ถ้าดินแฉะรากเขาจะเน่าดินต้องพอดีแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วย พวกนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะต้องขยับเขา ขยับที่ไม่ให้ตูดเขานิ่งๆเพราะตูดเขานิ่งนานๆเนี่ย น้ำมันจะไหลออกไม่ได้แล้วมันจะแฉะแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาแต่ตอนนี้ ยังไม่มีนะ ก็งามนะเพื่อนๆ งามจนคนปลูกเองยังตกใจโอ้โหทำไมมันงามขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อว่า ปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมัก คุณภาพ เหนือปุ๋ยเคมี 100% เลย เกิน100เลยก็ว่าได้แมลงก็ไม่มีนะเพื่อนๆหรือว่าเราปลูกน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า มีไหมมีบ้างแต่เราก็ไม่สนใจเขาถ้ากินเราไม่หมดเนี่ยก็มีแมลงมากินใบเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ตัวอะไร เห็นไหมแต่ส่วนใหญ่ จะไม่มีดูไม้ โอ้โหพลังมหัศจรรย์จริงๆปุ๋ยหมักพืชสด มือคนว่าใหญ่ๆนั่นเล็กกว่าใบนี้โดนแรงไม่ได้เลยหักเลยนะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดจริงๆลองทำดูนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อนะลองทำดู โอ้โหใบ ดูมือคนนี่มือว่าใหญ่ๆนะ ลองทำดูแล้วก็ อย่าเพิ่งทำเยอะ ไม่มีที่ก็ปลูกได้ขอให้มีแดดเพราะพวกนี้เขาชอบแดดนะ ปลูกในถุงนี่แหละนี่ก็ในถุงส่วนใหญ่ในกระถางนะเพื่อนๆเห็นไหม ไม่ได้ลงดินเลยนะพอลงดินดินเราไม่ค่อยดีไงดินเราไม่ดีเราก็เอ๊ะทำไงนะถึงจะงาม เราก็ได้ สูตรปุ๋ยของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะเราไม่ได้คิดเองนะสูตรพวกนี้ท่านทำมาเป็น10 ปีแล้วจนนิ่งแล้วคุณภาพนี่ ปลูกแล้วโตแน่นอน ยังคิดอยู่เลยผักอะไรมันต้นใหญ่ขนาดนี้ นี่ถ้าไปชั่งกิโลนะ น่าจะได้2 โลนะเพื่อนๆเดี๋ยววันไหนเราจะลองชั่งกิโลดูให้รอให้เขา เป็นหนุ่มจัดๆอยู่นี่หน่อยหนึ่ง ถ้าเขาเริ่มแก่แล้วเราก็อาจจะตัดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นดอกซะก่อน ใบนี่ โอ้โหเพื่อนๆความหนาของใบเป็นมิลเลยนะ เพื่อนๆดูเส้นเลือดเขาเด็ดเส้นใหญ่เขาสิใหญ่ขนาดเนี้ย นี่บ่งบอกของถึงความเจริญเติบโตของเขานะ โอ้โหดูเส้นใหญ่เห็นไหม มือเส้นเลือดหล่อเลี้ยงอ่ะเบิ่มเลย ใหญ่โนนชัดเจนเลยเห็นไหมครับ นี่แหละพลังมหัศจรรย์ของปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆมีเพื่อนๆถามว่าน้ำปลาหมักทำยังไง คลิปมา11 นาทีแล้วขอโทษเพื่อนๆนะน้ำปลาหมักทำยังไง ผมทำไว้เนี่ย2 เกือบ 3 ปีแล้วน้ำปลาหมักนะ แต่ว่าช่วงนั้นน่ะไม่ได้อัดคลิปเราไม่คิดว่าเราก็จะมาทำ YouTube หรอกนะคิดว่าจะปลูกเอง กินเองปลูกเองไม่ใช้เองปรากฏว่า วันหนึ่งที่มาทำ YouTube ก็ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจไง ยังงงโหทำไมเพื่อนๆสนใจผักกันจัง ก็เลยต้องทำไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆถามว่ามีสูตรไหม ตอนนั้นน่ะไม่ได้บันทึกเทปไว้ ก็เลยมีแต่ที่ทำไว้แล้วแล้วก็มาผสมแล้วก็ราดเคย เอามาผสมน้ำแล้วก็ราดผักให้ดูแล้วนะแต่ปุ๋ยหมักพืชสดเนี่ย ทำมาประมาณ นะอยู่กองอยู่ตรงนั้นนะ ตรงนั้นนะเพื่อนๆนะยังไม่ได้เปิดวันนั้นเปิดมาทีขาวเลย นี่ยังไม่ได้เปิดนะ ปุ๋ยหมักพืชสดนี่ทำมาหลายรอบแล้วนะเพื่อนๆเราก็ไม่คิดว่าเขาจะโอ้โหมหัศจรรย์ขนาดนี้ต้นใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆเทียบขนาดดูนะเพื่อนๆดูนะ นี่นะต้นแค่นี้นะนี่เริ่มโตบ้างแล้วนี่ กับดูอันนี้เดี๋ยวโอ้โห มันใหญ่แบบ ใหญ่ทุกวันโตทุกวัน โตจนคนปลูกเองก็ตกใจโหมันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เราเคยปลูกกวางตุ้งนะได้ประมาณโล3นะกวางตุ้งนะ แต่ไม่คิดว่าคะน้าเนี่ยจะได้ใหญ่ขนาดนี้น่าจะได้2 โลนะเพื่อนๆพูดเลยยังตื่นเต้นไม่หายเลยเขาโตทุกวันแล้วเราก็รอลุ้นทุกวันทุกวัน ไม่ต้องมีที่กว้างสำคัญอาหารที่เขาจะได้กับพื้นที่ต้องกว้างพอและอาหารพอ เพื่อนๆดูนะต้นขนาดนี้ไม่มีแมลงเห็นไหมสารเคมีเราก็ไม่มีสักเม็ดเลยนะไม่มีเลย น้ำปลาหมักปุ๋ยหมักดินหมักแค่นั้นเอง โอ้มันเป็นอะไรที่ไม่อยากจะเชื่อถ้าไม่ได้ลองเพื่อนๆลองดูนะ ว่าคนซ่อมรถเนี่ยพูดจริงแล้วบอกเนี่ยเป็น การพิสูจน์ให้เห็นว่ามันใหญ่จริงๆต้นไม้จริงๆ เพื่อนๆถามว่ากินได้ไหมโอ้โห จิตตกเลยกินได้ไหมได้สิครับมันเป็นของจริงนะนี่มันไม่ใช่ของนั่นไม่ใช่ต้นไม้พลาสติกนะเพื่อนๆ โอ้โหดูใบสิเพื่อนๆนี่มือคนเลยนี่ว่ามือผู้ชายในขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ ดูเส้นใยของเขาเนี่ย แล้วใบนี่หนาเป็นแบบ เกือบมิลอ่ะมันหนามากๆโดนไม่ได้โดนหักเลยนะเนี่ยกรอบแกรบแกรบเลยแหละ ต้นเล็กก็มีนะไม่ใช่มีแต่ใหญ่ๆอย่างเดียวนะเพื่อนๆดูนะ <laughs> นี่ต้นเล็กก็มีนะ ถามว่ากินได้ไหมเนี่ยถ้าเราปลูกคู่กันอย่างเงี้ยต้นเขาจะไม่ค่อยโตเห็นไหมเพื่อนๆ เขาจะแย่งอาหารอย่างเงี้ยเขาจะไปพร้อมๆกันเลยเห็นไหม สองต้นเท่ากันเลยไหมนี่ดูโคนเขานะ โคนเขานิดเดียวเองนะ มาดูโคนพวกนี้สิโอ้โหเบิ่มเริ่มเลยเห็นไหมนี่ ข้างล่างไม่ใหญ่แหละข้างบนนี้เบิ่มเริ่มเลย คะน้าปลาเค็มหรือไม่ก็หมูกรอบไม่อยากให้พูดเลยนะโอ้โห เป็นผักที่เราปลูกเองนะ มันจะมีความภูมิใจแล้วก็ปลอดสารพิษแล้วก็หวานกรอบ แต่มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งเพื่อนๆตอนนี้ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะเพื่อนๆนี่ กำลังจะขึ้นนะ ถ้าเราจะตัดนะเราต้องตัดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะ ผักมันจะไม่ขม ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเขาจะปรุงอาหารใช่ไหม น้ำเขาอาจจะหายไปในตัวเขานะน้ำอาจจะหายไปบางส่วนจะมีความขมถ้าตัดตอนเช้านะ แล้วไปผัดนะโอ้โหหวานกรอบหวานแบบ ผมผัดผมไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ ใส่ซอส น้ำปลา แค่นั้นเองออกกระเทียมพริก แล้วผัดแล้วมากินดูไม่ต้องผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับเพื่อนๆ ผมจะไม่ค่อยใส่ถ้าผมผัดเองผมจะไม่ใส่ผงชูรสแต่แม่บ้านเขาใส่เราก็ ต้องปล่อยเขาเพราะว่าเขาติดแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วเราไม่ได้ทำเองถ้าเราไปพูดมากเดี๋ยวเขาไม่ทำให้เรากินไง เราก็ทำมาเราก็กินไปแต่ถ้าเราทำเองจะไม่เน้นผงชูรสน้ำตาลยังไม่เน้นเลยเพื่อเราจะดูว่าผักเนี่ยมันหวานจริงไหม หวานจริงๆเพื่อนๆลองดูนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อนะต้องลองทำดู ผมทำให้ดูแล้วนะทำมาหลายคลิปแล้วนะคลิปผมนี่ประมาณ ขอโทษนะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่เพื่อนๆน่าจะชอบผักกับปุ๋ย300กว่าคลิปแล้วนะเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักนะลองไปดูนะ แล้วก็สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มา ผมรู้ว่าผมจะบอกให้หมดเลยเพราะผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ปลูกผักกินเอง สุขภาพจะดี ร่างกายเราก็จะไม่เจ็บป่วย เพราะสวอย่างพวกเราเนี่ยถ้าเกิดเราเจ็บป่วยนะ เป็นภาระของลูกหลาน แรกๆเขาจะดูเราดีนะแต่นานๆเขาก็มีภาระเขาจะเบื่อเขาจะบ่น เราก็ต้องดูแลตัวเราเองให้ดีจนเราหมดอายุขัยไปอ่ะโดยที่เราสุขภาพแข็งแรง หาซื้อไม่มีนะเพื่อนๆสุขภาพดี ต้องผลิตเอง นะครับ คลิปมา16นาที28 29วินาทีแล้ว ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม ที่ไม่ทิ้งกัน คอยติดตามตลอดคอยให้กำลังใจ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเริ่มทำผมก็เพิ่งจะเริ่มไม่นานหรอกไม่เก่งหรอกความรู้พวกนี้เราก็ได้มาจากเขาอีกทีหนึ่ง ท่านอาจารย์ธงชนะพรหมิปรมาจารย์ผักเลยนะ ไปดูได้เราอาศัยความรู้ของเขามาทำมาลองทำ จน2ปี ประมาณ2ปีได้นะ ถึงจะได้มาขนาดนี้นะ ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งทำใหม่ๆก็อย่าเพิ่งท้อนะ ลองดู เรื่องจริงของจริง สุขภาพดีต้องผลิตเองไม่มีขาย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผัก เดี๋ยวจะขอย้ายผักพวกนี้หน่อย พอเขาเริ่มโตเขาเริ่มเบียดกันแล้วเราก็จะต้องขยับขยายเขา ขยับมาแถบนี้บ้างเพราะเราไดหญ้าไว้แล้วนะ มะละกอก็มีนะเพื่อนๆมะละกอเตี้ยนะเดี๋ยวว่าจะทำคลิปให้ดูออกลูกแล้วด้วยนะ การที่จะทำให้เขาเตี้ยๆเนี่ยต้องนอนเขาแบบนี้เนี่ย นอนกระถางมาเลยเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปให้ดูนะ ขอบพระคุณอย่างสูงทุกท่าน ที่เข้ามาชม สวัสดีครับ